มา ซึ่งนี่คือตัวผมนะครับ ถามว่านี่เกมอะไร Undertale Time Line Corruption อันนี้มั้ง และแน่นอนผมบอกไม่ใช่เกมแต่มันคือเว็บไซต์ ซึ่งนี่คือตัวที่ผมเมน ซึ่งวันนี้ผมจะทำการมารีวิว Ruin Dust นะครับ ซึ่ง ถ้าถามว่าหาจากไหน เอาชนะ map Rune Genocide
วิธีปลดล็อก Genocide คือยังไงครับ
หาเอา หาเซิร์ฟเวอร์ที่มันมี Rune Genocide และจะดูง่ายๆโดยการดูที่ฟัน ถ้าหาว่ามันอยู่1 ถึง 20นั่นแหละคือมี Genocide มั้ง ซึ่งระดับของ Ruin Dust แดงจะอยู่ที่สีน้ำเงิน ซึ่งเกือบจะอ่อนสุด แต่พี่เกสามารถอีโวให้กับตัวที่โคตรเก่งได้ โอเค มามามาอย่างแรกที่เราต้องทำแน่นอนเอาเกียร์ใส่สนองใส่อันไดแล้วกัน ไม่สิเดี๋ยวแทนแกสเตอร์ดีกว่าซึ่งถ้าขออยากให้ผมรีวิวแกสเตอร์ ไปดูอีกช่องนึงครับ ช่องไก่ย่างใช่ช่องไก่ย่างเขาเป็นช่องที่ดีมาก มางั้นจะขอเป็นสโนดินก็แล้วกันความจริงกระผมนั้นสามารถขี้เกียจอธิบายดีกว่าช่างเห็นเดี๋ยวตัดตรงนี้ออกก็ได้โอเคเข้ามาในเกมกันแล้วนะครับมาเริ่มได้เรามี1,200ซึ่งดาร์ตนั้นใช้900แต่เราอย่าวางพี่เกมไม่งั้นจะชิบนะจ๊ะฉะนั้นบอกเอาเถอะแซนอัพเลยเดียวแล้วก็วางอีกตัวเดี๋ยวคงจะมีคลิปใหม่ๆจ้ะแต่ไม่รู้จะทำอะไรเหมือนกันช่วงนี้ยิ่งงานเยอะซะเลยเป็นม.2ก็ช่วงนี้ไม่มีอะไรเดี๋ยวอาจจะได้สคริปต์หรือไม่ก็ไม่ได้ก็แล้วแต่อยู่ที่การตัดต่อเยอะเว็บคลิปแรกของช่องนี้ก็ไม่ใช่คลิปแรกหรอกมีคลิปหนึ่งแต่ว่าลงไม่ได้ติดลิขสิทธิ์เลยลงให้เพื่อนดูซึ่งเพื่อนมันก็ทำ YouTube ด้วยแต่ถามว่าชื่ออะไร Mister Dark นี่หรืออะไรสักอย่างนึงนะลืมไปแล้วซึ่งมันไม่ได้ลงแล้วเพราะว่าใจท้อมันท้อไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วคนดูน้อยเกินแต่มันเปิดตัวมาดีกับข้าพเจ้าคลิปแรกสุดไม่มีใครดูแล้วมั้งอะตอนนี้ไม่เยอะเพราะมันกลายเป็น short ก่อนตอนที่ทำนั้นมันไม่มี short คือยังไม่รู้ID นี่ยังไม่ถึง1 ปีโอเค ซึ่ง Ruin Dust เปิดมาพี่แกจะมี damage 20 กับ 60 ซึ่งถามว่าทำไมมันมี 20 กับ 60 มันเป็นการโจมตี เมื่อการโจมตี 20 จบลง 60 ตามมา นี่ต้องถามเป็นอะไร ตีละ แต่ทำไมมัน 15 มันมีโล่ มันมี defense อ่ะ stun พี่เกวางได้สามตัว 65 แล้ววะ ปุ๊บ เอาเป็นว่าไม่รู้ เจ้าตัวเป็นตัวระยะใกล้เลยนะ ฉะนั้น อย่าหวังกับ range หรือระยะมาก ไอ้กดทำไม 60 มันคือนัดสุดท้ายใช่ไหม แย่งซีนมาแล้วออเทอร์กู น่าจะใช่ แกได้อัพกิแล้ว เออ เดี๋ยวทำคลิปฟัง ช่วงนี้ก็จะไม่เป็นละมากแล้วจะตัดออก โอเค อัพขั้น 2 พี่แกจะมี damage 48 แล้วก็ 80 cooldown 3.5 เท่าเดิม ระยะไกล 11 เพิ่ม มันหนึ่งในตัวที่สำหรับผู้เล่นใหม่ มันก็อาจจะดีมั้ง แล้วตั้งแต่ผู้เล่นใหม่ก็จะฟาร์มเงินยากหน่อยนะจ๊ะ แต่ถ้าคุณสามารถผ่าน fail ได้ โดยที่มันมีเลือด 35,000 คุณก็จะสามารถฟาร์มได้อย่างง่ายดาย อยู่แค่ว่า คุณนั้นจะมีความพยายามหรือเปล่า 5,000 เหลือโคตรแพง โอ้ แพงนะมั้ง วางแค่คำเดียว ซึ่งเรามารีวิวพี่แกคนเดียว ฉันยังเอาออกไม่ได้ เอาออกมีตายแน่ๆเลย เอาเป็นว่าถ้ามีคนดูคลิปนี้ โอเค อัปเกรดไม่ทัน damage กลายเป็น 45 กับ 75 cooldown 2.25 ระยะ 12 ก็ไกลอยู่อะ ก็ตัวตีไกลเลยนะ ไหวไหม เขาแพทย์มาไหวปะวะ โอ้ ได้โปรดอย่าพบเจออัมเบรล่าไม่งั้นคิดเอง เออ มาเฟีย 3,500 น่าจะได้ วางมากันเลย เชี่ย เกิน นี่มันไม่ใช่การ รีวิวมาเป็นฉันแต่ผมจะไม่ให้คุณดูอะไรทั้งสิ้น ยกเว้นตอนที่ผมนั้นเอาขึ้นมันเอามา ไหวไหมเนี่ยมันมี AOE เนี่ย ไป คุณอย่าดูนะครับไม่ให้ดู stat นะครับ เอาคุณให้ดูหน้าตากันเลย โอ้ยโอ้ยขอโทษ ไหวไปเลย เราก็จะวางไปอีกตัวนะครับ ไม่มีตังค์อัพดี
Come out, come out.
ซึ่ง มันกับตัวที่ ถ้าพูดแล้วจริงๆมันเอายากมาก เอาอะไร เดี๋ยวผมค่อยบอกวิธีการเอาก็ได้นะ แม้ผมไม่อยากจะทำอีกรอบมันก็เถอะ มันยาก น่าจะ damage แม้ความเร็วเราถึงจะไม่เท่าเจอระยะก็เลย ถึงประโยชน์ ให้เรามากๆ ทำไป โอเคก็จบไปนะจ๊ะ มา โอเคคลิปแค่8 นาทีเองแล้วนี่ เอาอะไรต่อดี ถ้าคุณถาม เนี่ย ถ้าคุณถามว่าทำไมผมถึงพูดแบบ ตอนนี้ 2 ทุ่มแล้ว เพิ่งเดิน ให้ปรับไม่ได้ โอเคนี่คือการรีวิวแก ต่อมาวิธีการได้อย่างแรก เริ่มต้นมาคุณจะมี UT Sand หรือ Undertale Sand หรือ Classic จะเรียกอะไรก็ว่าไป เมื่อคุณมี Classic นั้นเมื่อคุณเข้ามาที่ Star หรือ ดวงดาวสีม่วงหรือชมพูก็แล้วแต่ หรือมันคือ Determination อะที่หน้าที่ Evo Tower ก็คือวิวัฒนาการ ซึ่ง UT Sand หรือ Undertale Sand จะ สามารถ Evo ได้3ตัว ได้แก่ Hard Mode Lunas Sand แต่นี่ผมกดไม่ได้ แล้วก็ Teaser In เลย ซึ่งถ้าถามว่า พี่เก็บ ผมมีสัก10,000นะ ผมควรเอา Hard Mode นะครับ แล้วแต่คุณครับ แต่เอาตามหลักแล้วคุณก็ต้องมีมันก่อนใช่เพื่อการเริ่มต้นที่ดี ซึ่ง Ruin Dust ถูกไหม Ruin Dust คุณจะเป็นที่ต้องมี Toy Knife มีดของเล่น ไม่ใช่มีดที่เราเห็นไปมันคือมีดของเล่น ซึ่งวิธีการได้ของเล่นคือคุณต้องเล่น map รูน โดยที่คุณต้องมีฟัน1ถึง20ซึ่งผมแนะนำให้เล่น Genocide เพราะผมก็ไม่รู้ว่า normal มันมีหรือเปล่า แต่พอผมเล่น Genocide ปุ๊บ มีปั๊บ ส่วนวิธีหา Genocide พูดอีกรอบก็แล้วกัน มันจะในแต่ละเซิร์ฟนั้นจะมีการสุ่มว่าแบบจะได้หรือไม่ได้ก็แล้วแต่ นั่นแหละ ซึ่งถ้าคุณมี ได้โปรดกดมาในนี้ยกเว้นว่าคุณยังเป็นผู้เล่นใหม่สอนผู้เล่นใหม่สักเล็กน้อยก็แล้วกัน ผู้เล่นใหม่คุณจะมี UC Sand ฟาร์มไปเรื่อยจนกว่าจะได้ฟิก ซึ่งผมก็จำไม่ได้ราคาเท่าไหร่ แต่ถูกแล้วกัน ฟิกเป็นตัวที่ดีมากสำหรับผู้เล่นใหม่ ข้อแรก ถูก ใช่ ถูกมากๆ ราคาซื้อ ราคาวางและอัพสำหรับผู้เล่นใหม่ สอง แรง ใช่ มันแรงมากสำหรับผู้เล่นใหม่ แล้วมันก็สามารถต่อยอดเป็นแปซิฟิกฟิกได้ อยู่ไหนนะ อันแปซิฟิกโดยคุณต้องใช้เมอร์ซี่ ซึ่งเราจะยังไม่พูดถึงนะครับ โอเค มาเรื่องไอเทมดีกว่า Ruin Dust Sand ก็จะเป็นมีดสีม่วง ซึ่งคุณต้องชนะเขาให้ได้ ซึ่งนี่คือของที่อยู่ในกระเป๋าผม ถ้าคุณเห็นว่าอัมเบร่าทำไมมันเยอะจัง ฟาร์มสโนดินตอนกากบ่อย แล้วดวงเหมือนจะดีซะด้วยสิใช่ โอเค มาต่อสำหรับผู้เล่นใหม่ เมื่อคุณได้ฟิกเสร็จฟาร์มไปเรื่อยๆ เอาออเทอร์มา 3,000 มั้งถ้าจำไม่ผิด ข้อดีของไอ้หมอนี่แน่นอน มันมีเอวมันมีสเปรย์ที่โคตรโกง ใช่ และมันก็เป็นตัวเริ่มที่หลายๆคนก็จะมีกัน ซึ่งมากันต่อ เมื่อคุณฟาร์มได้แล้ว คุณจะเอาAfter Tale หรือจีโนก็ได้ หรือคุณจะไปฟาร์มเอามาเฟียเลยก็ได้ ซึ่งผมไม่แนะนำซื้อคิวเลอร์ ไม่แนะนำแม้เราจะเห็นว่า damage พี่แกโคตรสูงแต่ดูระยะนะสิ อัพเต็มเลยระยะมันก็ยังกากเหมือนเดิม เนี่ยเมื่อคุณนั้นชนะด่าน snow ได้ คุณจะรับ tower ซึ่งนั่นก็คือเอาไปละ ซึ่งแต่ผมก็ไม่ค่อยมีประโยชน์สักเท่าไหร่แต่ก็ boost damage ตอนเงินเหลือๆเน็ตปุ๊บคุณฟาร์มมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆจะเอา epic มาเฟียก็ได้มันก็เก่งกันทั้งคู่เลยแล้วแต่คนสำหรับผมเอามาเฟีย epic ไม่ต้องการโอเคแล้วก็อย่าซื้อไอ้นี่ยกอันตังค์คุณจะเหลือแล้วอยากใช้ เหตุเพราะอะไรล่ะ damage มันน้อย แต่มัน โอเค ก็คลิปแรกก็คงจะเป็นประมาณนี้แหละมั้ง รีวิว Ruin Dust แล้วก็อธิบายอะไรเล็กๆน้อยๆ โอเคก็เอาไว้เจอกันเมื่อชาติต้องการ